โอเคครับ สวัสดีครับ ผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป .หนึ่ง เนาะยินดีต้อนรับกลับสู่ภาษาอังกฤษโดยอาจารย์พิสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคาบนี้เนาะหลังจากที่เราได้ฝึกนะครับผมในบทที่ สาม เกี่ยวกับเรื่อง color color หรือสีไปแล้วเนาะเราก็จะเข้ามาสู่ช่วงทดสอบท้ายบทกันนะครับผม แล้วก็จะเป็นสอบเก็บคะแนนเพื่อที่เราจะขึ้นบทใหม่ในบทอาทิตย์หน้าเนาะเดือนหน้ากันยาใช่ กันยาเราก็จะขึ้นบทที่สี่แล้วก็จะจบละ แล้วก็อาจจะมีนัด สอบกันปลายภาค เดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีว่าเราจะมีวิธีสอบปลายภาคยังไง หรืออาจจะยังไม่สอบ แต่จะเอาของปีหน้าเข้ามาก่อนหนึ่งคาบ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ โอเค อ่ะ อย่างที่คุยกันว่าเราจะสอบนะครับผม นั้นนี้นักเรียนก็เปิดดูหนังสือในหน้าที่ แปดสิบเอ็ด นะครับ ในหน้าที่ แปดสิบเอ็ด ก็จะเห็นไอ้ตรงที่ เหมือนที่ครูเปิดตรงนี้เนาะ เราเคยบอกผู้ปกครองบางคนไปแล้วว่า เออ หน้าเนี่ยอย่าเพิ่งทำนะ เพราะเราจะมีการสอบ ซึ่งการสอบนะครับในครั้งนี้ทำยังไง ครูก็จะทำการเปิดคลิปนะครับผมคลิปเสียงให้ผู้ปกครองและนักเรียนฟัง จากนั้นให้นักเรียนฟังและระบายสีตามภาพที่ได้ยิน ยกตัวอย่างนะครับผม รูปที่หนึ่งอ่ะรูปที่หนึ่งคืออะไร Apple Apple อ่ะภาษาอังกฤษเรียก Apple ไม่ใช่ Apple ในรูปที่หนึ่งเนี่ยฝรั่งเขาจะบอกว่า Apple ลูกเนี้ยเป็นสีอะไร สมมุติเขาบอกว่า a blue apple a blue apple blue blue แปลว่าอะไร blue แปลว่าสีฟ้าใช่ไหม ถ้านักเรียนได้ยินงั้นนักเรียนก็ทำการระบายสีรูปแอปเปิลเนี่ยให้เป็นสี ฟ้า อย่างนี้เป็นต้นนี่คือตัวอย่างนะครับผมอ่าซึ่งในความจริงเขาจะบอกเป็นสีอะไรเราไม่รู้เนาะโอเคนะครับผมการสอบก็จะมีอยู่แค่ตรงนี้นะครับผมเรื่องการฟังเนาะหนึ่งระบายสีตามภาพที่ได้ยิน และอย่างที่สองให้นักเรียนฟังและเครื่องหมายกากบาททับภาพที่ได้ยิน เขาก็จะพูดขึ้นมาอะไรสักอย่างเช่น a van a pan a man ใช่ไหมครับผมสมมุติคำนี้อ่ะ ดูตัวอย่างคำนี้ van van คำนี้ pan คำนี้ man เอาใหม่นะครับ van pan man วอแหวน พอพาน มอม้า สมมุติครูพูดคำว่า man man คำว่า man คือตัวไหน หนึ่ง สอง หรือว่าสามอ่ะลองคิดดู สาม สอง หนึ่ง คือคำที่ สาม นะครับผม man คือคำนี้ เมื่อนักเรียนคิดว่า เอ้ย คำนี้เป็นคำที่ครูพูด ก็ให้นักเรียนทำการกากบาทลงไปในคำนี้ อันนี้ง่ายๆเนาะ โอเค เรื่องการสอบเราก็จะมีสองอย่างใช่ไหมอ่า ในเรื่องการฟัง มาอย่างที่หนึ่ง อย่างที่หนึ่งคือระบายสีตามสีตามคำที่ได้ยิน และอย่างที่สองกากบาทตามคำที่ได้ยินนะครับผม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า แป๊บหนึ่งนะครับ track ปหนึ่งปหนึ่งปหนึ่ง
Number five.
Track sixteen.
A. Listen and color what you hear.
โอเค พร้อมนะ ครับ
Number one. This apple is red. Number two. That tree is green.
ข้อสาม
Number three. The umbrella is blue.
ข้อสี่
Number four. This bird is yellow.
และข้อห้า
Number five. That cup is green.
โอเค อีกรอบนะครับ
Track sixteen.
A. Listen and color what you hear. Number one. This apple is red. Number two. That tree is green.
ข้อสาม
Number three. The umbrella is blue.
ข้อสี่
Number four. This bird is yellow.
ข้อห้า
Number five. That cup is green.
โอเค อ่ะ ต่อมา มาดูข้างล่าง ได้ยินคำไหน กากบาทคำนั้น โอเคนะครับ พร้อม หนึ่ง สอง สาม
Track seventeen.
B. Listen and cross X the words you hear.
Number one,
ข้อหนึ่ง
a van.
ข้อสอง
Number two, a cup.
ข้อสาม
Number three, three.
ข้อสี่
Number four, a rat.
และข้อห้า
Number five, big.
โอเค อีกหนึ่งรอบ
Track seventeen.
B. Listen and cross X the words you hear.
Number one, a van. Number two, a cup. Number three, three. Number four, a rat.
Number five. Big.
อ่าอย่างนี้เป็นต้น โอเค เนาะ ตรงนี้ใครฟังไม่ทันหรือฟังยังไม่ค่อยได้ กลับไปฟังต้นคลิปใหม่เรื่อยๆนะครับผม มั่นใจแล้วก็กากบาทหรือระบายสีมาแล้วก็ถ่ายรูปส่งมา เนาะ ต่อไปหน้า แปดสิบสอง แปดสิบสอง เป็นแบบฝึกหัดให้น้องๆฝึกทำที่บ้านนะครับผม ระบายสีตามภาพคำสั่งใต้ภาพ อ่า เห็นไหม ตามคำสั่งใต้ภาพ เขาจะมีเขียนภาษาอังกฤษมา เช่นตรงเนี้ย อะอะไร วอ เย เยอะไร y เป็นตัวอะไร ตัวยอ e ก็ a l ก็ l เยอะไร yellow yellow umbrella ล่ม ล่มสี yellow สีอะไร เออ สมมุติ yellow คือสีเขียว ครูก็ระบายสีเขียวไว้บนล่ม อ่า อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหม ประมาณนั้น อะอะไร อะ green tree เออ tree คืออะไร green คืออะไร มาดูข้างล่างต่อ อึ๊บ A blue bird a blue bird และข้อสุดท้าย a red van a red van อ่า ได้ยินอะไรเขียนลงไป ต่อมาจับคู่ภาพกับสีพร้อมทั้งระบายภาพ อ่า ไอ้ตรงนี้ยิ่งง่ายๆในหน้า แปดสิบสาม แปดสิบสาม ทำยังไง ให้นักเรียนจับคู่ภาพกับสียกตัวอย่างในที่เขาทำให้ เขาเอาแอปเปิลจับคู่กับสี red red คือสีแดง เมื่อฉะนั้นเมื่อเอาแอปเปิลจับคู่สี red เขาก็เลยระบายสีแอปเปิลกลายเป็นสี red อย่างนี้เป็นต้น ต่อมามันจะมีสีเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะมีสี่สี มีสี blue red yellow และ green อันนี้ง่ายๆ ให้นักเรียนทำยังไง จับคู่กับสัตว์ต่างๆนะครับผม อ่า จับคู่โยงไปโยงมาเลย มันมีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่มีภาพอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นั่นหมายความว่า หนึ่ง สี หนึ่ง สีใช้ สอง ตัว งงไหม สีฟ้า สีฟ้าก็ต้องจับคู่กับสัตว์หรือว่าสิ่งของเนี่ย สอง ตัว สีแดง อ่า สีแดงมีจับคู่ตรงนี้แล้ว สีแดงจะเป็นสองไหม ไม่ ไม่ สีแดงจะใช้แค่ หนึ่ง ตัว เพราะมีจับคู่กับแอปเปิลแล้ว สีเหลือง สอง ตัว และสีเขียวอีก สอง ตัวนะครับ ผมทำการจับคู่แล้วระบายสีตามคู่ตรงนี้เนาะ ไม่ยาก ไม่ยากอันนี้ หน้า แปดสิบสี่ เติมคำที่หายไป เออ คำที่มันอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหม นักเรียนเอาคำที่มันอยู่ตรงนี้ไปเติมใส่ลงในช่องว่างให้มันถูกต้อง คำไหนที่มันหายไปนะครับ หน้า แปดสิบห้า โอ้ หน้า แปดสิบห้า นี้ง่ายๆเลยเห็นไหม คือให้นักเรียนเขียนตามคำตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็ก ผู้ปกครองถ้าดูดีๆนะครับผม ตรงนี้มันจะมีเขียนบอกไว้ว่า เออ แต่ละตัวเนี่ย มันจะเขียนเริ่มจากตรงไหนเห็นไหม มันมีเลขหนึ่งเห็นไหมครับ ตรงนี้ จะดูเลขหนึ่งว่า เออ มันเริ่มจากตรงนี้หนึ่งนะครับ โค้งมาอย่างนี้ แล้วมาที่สองค่อยดึงมาอย่างนี้เป็นต้น ตัวพิมพ์เล็กก็เหมือนกัน เออ มันก็บอกว่าตั้งแต่หนึ่งเนี่ย โค้งมาอย่างนี้ ขึ้นมา แล้วก็ลงมาอย่างนี้ นี่นะครับผมคือวิธีการเขียนตัวพิมพ์เล็ก ภาษาอังกฤษพยายามฝึกน้องเขียนตัวพิมพ์เล็ก หนังสือมันมีตัวพิมพ์ใหญ่เยอะก็จริง แต่อันนี้เชื่อผมอย่าเชื่อหนังสือ ภาษาอังกฤษนะครับผมโดยส่วนใหญ่เขาใช้ตัวพิมพ์เล็กในการเขียนเนาะ เขาจะไม่ค่อยใช้ตัวพิมพ์ใหญ่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ฝึกน้องเขียนตัวพิมพ์เล็ก ให้น้องจำตัวพิมพ์เล็กให้ได้ ตัวพิมพ์ใหญ่ค่อยว่ากันทีหลัง ตัวพิมพ์เล็กสำคัญกว่า โอเคเนาะ แปดสิบหก เหมือนกัน ตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กตัว P อ่า หน้า แปดสิบเจ็ด เหมือนกัน ตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กตัว Q อ่า ตัวพิมพ์ใหญ่และตัวพิมพ์เล็ก หน้า แปดสิบแปด อ๋อ ให้ฝึกเขียนนะครับผม ตามคำที่เขาให้มาเลยตรงนี้ blue green red อ่า umbrella yellow แปลว่าอะไร ลองฝึกเขียนตามเข้ามา ให้เขียนตัวพิมพ์เล็กนะ พยายามเขียนตัวพิมพ์เล็ก และสุดท้าย เมื่อทำแบบฝึกหัดทั้งหมดในหน้า แปดสิบเก้า และหน้า เก้าสิบ จะเป็นการสอบท้ายบทนะครับผม ของปหนึ่งง่ายๆนะครับผม ข้อหนึ่งให้นักเรียนจับคู่คำกับสีให้มันถูกต้อง เนาะ เอาคำข้างหน้าเนี่ยไปจับคู่เนี่ย อ่า กับข้างหลังเนี่ยว่ามันเป็นคำไหน จับคู่กันเสร็จปุ๊บโยงสีโยงเส้นให้มันถูกต้อง ต่อมาข้อห้า ข้อหก กากบาทนะครับผม เขามีรูปมาให้ แล้วก็มีคำอ่านว่า เออ มันคืออะไร เห็นไหม ให้นักเรียนกากบาทให้ถูกต้อง ข้อเจ็ด หน้า เก้าสิบ ข้อเจ็ด ถึงข้อสิบ นะครับ ผมก็ลองอ่านดูแล้ว กากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้อง เนาะ ปหนึ่งไม่ยาก อาทิตย์นี้มีเท่านี้นะครับผม อาทิตย์หน้าเนาะ เราจะขึ้นบทที่สี่แล้ว อาทิตย์หน้าจะไม่เว้นนะครับผม เพราะว่าอาทิตย์นี้งานมีนิดเดียวเนาะ พุธหน้าเราจะเรียนขึ้นบทที่สี่ทันที สำหรับอาทิตย์นี้ก็มีงานเท่านี้นะครับผม คนไหนผู้ปกครองไหนไม่สนใจ เอ้ย ไม่ใช่ไม่สนใจ ไม่เข้าใจ กลับไปดูได้ทั้งต้นคลิป หรือทักมาถามได้ในเฟซนะครับผม เอ้ย ใน ไลน์ นะครับ สำหรับวันนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ